สวัสดีค่ะ นี่คือการแนะนำสินค้าสำหรับสายชาร์จ ZHIKE Type C iOS Lightning Micro to U S B สองร้อยสี่สิบ วัตต์ หก แอมป์ Fast Charging ความเร็วในการชาร์จ ชาร์จอย่างรวดเร็ว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ หก แอมป์ ช่วยให้โทรศัพท์และอุปกรณ์อื่น ๆ ชาร์จได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ความยาวที่ใช้งานได้ สายชาร์จมีความยาว หนึ่ง เมตร ห้า ฟุต ทำให้สามารถใช้งานได้หลายที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้กับแหล่งพลังงาน รองรับหลายอุปกรณ์ สายชาร์จนี้รองรับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นรวมถึง Android iOS iPhone REALME vivo OPPO Huawei Xiaomi แท็บเล็ต Samsung และอื่น ๆ ทำให้เหมาะสำหรับหลายอุปกรณ์ วัสดุคุณภาพ สายชาร์จทำจากโลหะผสมสังกะสีและวัสดุ ที พี อี อย่างนุ่มเหลว เพื่อความทนทานและการใช้งานที่นุ่มนวล เสริมคุณค่าของชาร์จ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสามารถในการชาร์จ การส่งข้อมูล และประสบการณ์การใช้งานที่ดี การแจ้งสถานะการชาร์จ มีแสดงสถานะการชาร์จแบบไฟ แอล อี ดี ที่ช่วยให้ผู้ใช้ทราบว่าอุปกรณ์กำลังถูกชาร์จอยู่ สีที่มีจำหน่าย มีสีฟ้าและสีส้มให้เลือก แพ็กเกจ มีแพ็กเกจ A ที่ประกอบด้วยสายชาร์จ สอง เส้น และอะแดปเตอร์ หนึ่ง ตัว และแพ็กเกจ B ที่ประกอบด้วยสายชาร์จ หนึ่ง เส้น และอะแดปเตอร์ หนึ่ง ตัว ตัดสินใจเลือกซื้อสายชาร์จ ZHIKE Type C iOS Lightning Micro to U S B สองร้อยสี่สิบ วัตต์ หก แอมป์ Fast Charging ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า สนใจกดสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ